จับดีๆนะ
ตอนนี้ก็ ลงมาจากตรงที่มีอาหารนะครับ
ยอดยอดเขากระโจม
เออตรงยอดเขากระโจมอะครับลงมาตรงนี้แล้ว
ทางลง
เราจะลงให้ได้เขาว่ากันว่า
ทางลง
ทางลงมันยากลำบากเหมือน ยากกว่าทางขึ้นอีกนะครับ
ดูซิว่า
มันจะยากไหม และเจอแย้ด้วย
ยาก
ใช่ไหมน่ะ
ใช่
ว้าว
กิ้งก่าภูเขา
แต่มันหายไปแล้วอ่ะ
เข้าบ้านมาแล้ว
ไม่ไม่เห็นบ้านมันเลย นู่นแอ่งน้ำ และเนิน ที่ เต็มไปด้วยดินแดง โอ้เหมือนอยู่บนภูเขากลางทะเลทรายอะ ที่ไม่มีทรายมีแต่ดิน ไม่หรือว่ามีทราย จะรอ มีกันก่อน
<laughs>
อย่ามีใจนะ
อย่า
อีเจอแย้อีกแล้ว
กิ้งก่า แย้หรือกิ้งก่า
แย้
ลงมาในรูอ๋อนี่ไงรู
มันอยู่ตรงถนนน่ะ
รูแย้ อุ้ยเดี๋ยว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 
แย้อีกแล้ว เจอแย้อีกแล้วทุกคน มุดลงไปตรงนั้นอีกแล้ว
นี่โอ้ดูทาง
ทางมันยากลำโอ้
นี่ ตกใจหมดเลย
เดินลงไปดีกว่า หลีกเลี่ยงการอุทกภัยและเดินลงไปเพื่อสุขภาพ
มันไม่ห่วงพ่อเหรอ
พ่อก็เดินลงมาแล้วก็ทิ้งรถไปนะ
ไม่ได้อะ รถฉัน
แค่เดินยังยากเลยพ่อ เฮ้ย ดู ฝนกำลังคืบคลาน เราต้องรีบแล้ว นี่จะไม่เหมือนของคนอื่นเพราะว่าฉัน เดินลง หายเลย
พร้อมไหมขึ้นไหม
พร้อม
มาขึ้นมา
ที่เดินลงดีกว่า หรือว่านั่งดี
แล้วแต่เลย
เดินลงดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
อ่าถ้างั้นเดินใช่ไหม พ่อไปก่อนแล้วนะ
โอ้ย สไลด์ไปนู่นแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วแล้วมีแอ่งน้ำเล็กๆด้วย เราต้องรีบไปหน่อยแล้ว
เดินหรือจะนั่ง เอานั่งได้แล้วมา
ฮะ นั่งแล้วกัน คดเคี้ยวเกิน เดินจนปวดท้องแล้ว
ดูต้นไม้ต้นนั้นน่ะนั่นต้นอะไรอ่ะมาไฟ มันมีอะไรเหลืองๆนะ
คืออะไร
ต้นอะไร
ต้นอะไร
มันเป็นดอกหรือมันเป็นลูก
ไม่รู้ ไม่เคยเห็น
มันเป็นดอกนะ โอ้
เมฆมาแล้วเมฆดำ
เฮ้ย
ปวดตก นี่ไม่รู้มีทางรู้เลยนะว่าจะตกตอนไหน ถ้ามันตกขึ้นมามันทับขาวิได้ตลอดเลยพี่ลอง ขาชา ขาฉันชาไปหมดแล้ว หลีกเลี่ยงการโดนน้ำแล้วไปทางขวาดีที่สุด ใช่จะไปทางซ้ายดีกว่า
ไม่เอาอะ เพื่อ ลงไปทำเพื่อ
ลงไปเล่นน้ำเลยพอ และทำให้รถแดกดับกลางทาง นู่น จุดที่ไม่ควรไปที่สุด โอ้โห
เร็วเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ขึ้นไม่ได้ ขามันทับขาพี่จู
เร็ว
ลื่นลึง
อย่างลื่น
ลื่นจัดอะ ไว เนี่ยนะคะทุกคน มันลื่นตรงนี้เลยนะคะ
พักเท้าที่งอของฉันงอเข้าไปอีก
โอ้ย
เอากระเป๋ามา
โอ้โห
กระเป๋าของฉัน
เดี๋ยวพี่ทาบายเองก็ได้ โห
โหลื่นมาก มา
หืม ลื่นจัด ลื่นจริงไม่ควรมาตรงนี้อย่างยิ่งเลย ไปที่อื่นก็ได้นะไม่ต้องมาตรงนี้
น่าน่าจะไปตรงนู้นนะ พี่เราน่าไปตรงนู้นมากกว่า
ไม่พอมันก็ลื่นอยู่ดีอะ
อันนี้ดีแล้ว
ใช่ทางนี้ดีแล้ว อันนั้นจะโอกาสลื่นเยอะกว่าด้วยซ้ำ ทางลง ที่ ธรรมดาแต่อันตราย ใช่ไหม ไม่รู้
แล้วเมื่อกี้ตอนตอนล้มนี่ถ่ายอยู่ป่ะ
ถ่ายอยู่
<laughs>
ถ่ายตลอดอะ
และและแล้วถ่ายตอนเห็นรถล้มป่ะ
เห็น ถ้าพี่กลับไปพี่ต้องลบคลิปนี้ด่วน
เฮ้ยรถทำไมเท่ดี
พ่อลองคิดสภาพแม่เห็นคลิปนี้ดิ
ป๊าด
พี่หัวแตกไหมเนี่ยว่าขาหักหรือเปล่าเป็นไรไหม แอ่งน้ำแหล่งที่สองที่
แม่เขาขี้กลัวก็เพราะเขารักเราไง
ใช่ กลัวจนพี่กลัวบ้าง โย ยำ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  ไอ้ว่ามาแมวอ่ะ แหล่งน้ำ
โอ้โห
อย่างเยอะเลยแถมกว้างด้วย
แหล่งน้ำธรรมชาติ
คิดว่าพี่ควรเดินไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอมั้ง
พ่อลงเวียนตรงกลางเลย
ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่ออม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 นิดหน่อย ตกน้ำอีกแล้วทุกคน
ดีนะ ตกคนเดียว
ไม่ พี่เดียวก็ตกด้วยถึงเท้าพี่โดนนิดหน่อย โอ้ยดินแดงออกไป อีกไกลแสนไกลกว่าจะถึงนะครับ เรา ควร ทางซ้าย ที่สุดเพราะว่าตรงนั้น เห็นคาบแล้ว ว่าถ้าเราไปตรงนั้น มันจะขึ้นมาถึงใบไม้เลย ใช่ทุกคนแค่ตอนนี้ก็จะตกน้ำแล้วค่ะ
เนี่ย
ไม่อยากจะคิดสภาพโทรศัพท์ตกลงไปในน้ำ
โอ้ ยังไม่ตกนะจับดีๆแล้ว
น่าจะ พังมากกว่าตอนที่พ่อโดน โทรศัพท์โดนรถเหยียบเก้าคันอีกกับพ่อ หรือว่าสามอะ จำไม่ได้
ไม่รู้อะแต่รู้ว่าตรงเนี้ย ใกล้ถึงบ่อเกอะแล้ว
ใช่เบาะ แห่งความเปิด เบาะอ่อมสะพานดาวเรืองใช่ปะ
สะพานรักดาวเรือง นั่นไง
ดาวเรืองมาแล้ว
บ่อเกรอะ
ไม่นะคะ แค่ตรงนั้น
เปลี่ยนไหม
ฉันก็จะตายอยู่แล้ว
ตรงนี้เหรอวะ
พ่อแต่ตรงนั้นมันมีน้ำนะ ถ้าทางซ้ายต่อไปโดนแน่ เรียบร้อย น้ำแปะๆน้ำแฉะๆ ที่ล้มได้ตลอดเวลา
อย่าอย่าลง อ๋อ
ถ่ายไว้ก่อน ดูว่าโทรศัพท์จะเปิดน้ำหรือเปล่า
เยี่ยมโอ้ฉลุย
เย้ ลงเลยตรงตรงนี้เลยลงตรงนี้เลย
ไม่ไม่ไม่
ล้างคราบล้างคราบพ่อล้างคราบ
ไม่ไม่มีประโยชน์
เอาล้างคราบดีจะตายเนี่ยมันยังไม่สูงไม่ถึงข้อเลยนะพ่อ
ล้าง
สูงแค่รถรถหนึ่งคันเองนะพ่อ
อืม จะลงไปทำเพื่อ
ล้าง ล้างรถ ให้สะอาดเอี่ยม และทำให้เครื่องดับไปตลอดกาล นี่ เรามาถึง จุดตรวจตำรวจตระเวนชายแดนแล้วนะทุกคน ตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะทุกคนทุกทุกทุกคนทุกกินทุกเกมทุกแก
ตกอยู่นี่
ฮะ
ตกผาแดง
น้ำตกอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่ไม่รู้
ไปดูเลย
เออ
ลองไปดูได้ปะพ่อ ไปดูกันดีกว่า มีน้ำตก ผาแดงด้วยทุกคน อีกสองร้อยเมตรข้างหน้า
น่าไป
ใช่น่าไป
น่าไปเหรอ
อย่างน้อยก็ดีกว่าไอ้ดินแดงตรงนั้นนะพ่อ
อย่างน้อยก็ดีกว่าเนี่ยนะ ก็ดีกว่าตรงไหนเนี่ย
เอาก็เอาไปถ่ายคลิปไง ไม่มีไม่มีใครเคยเคยมาถึงตรงนี้นะพ่อ
จะเจองูไหมคิดว่า
ไม่น่าจะเจอนะ เพราะว่าถ้าเขาเจองูเขาก็น่าจะลบป้ายไปแล้ว ว้าว ว้าว โอ้ยโอ้ยไอ โอ้ โอ้โห ทำไมมัน แล้วมาทำไมทางมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย ข้างบนปะ หรือว่าข้างล่าง
หมดแล้วสุดทาง
อ๋อ สุดทางน้ำตกแดงแล้ว
ตกผาแดง
ใช่ น้ำตกผาแดง
ตอดตอดข้างนอก
เดี๋ยว แป๊บนึง โอ้ย ร้อนจะตายเลย
ไปเดินต่อ
ไปดูน้ำตกผาแดงกัน อยู่ในโบส
เอากระเป๋ามา
ชิฟีวิโมโมซาสกิ วันพีช วันพีช วันพีช
เราจะเจองูป่าไหมเนี่ย
ถ้าเจองูป่าก็วิ่ง เจองูป่าเจอ
ดูดูจากสภาพแล้วไม่น่าเดินเลยเนาะ
ใช่ ทางมันดูอันตรายกว่าที่คิดอ่ะเขาไม่
หรือเราจะกลับเลย
ไม่ให้จะดูก่อน อยากลองดูก่อน เจองูพิษดีกว่าเจอเจสันนะพ่อ อือหือ นั่นไง คนเห็นไหมนั่นมีน้ำตกอยู่
ตัวอะไรแดง
และรถของใครก็ไม่รู้
ๆอ๋อเครื่องสูบน้ำ
เหรอ พี่ไม่ควรเดินตรงนี้ ทางนี้ดีกว่า ไม่ควรมาตรงนี้อย่างยิ่ง นี่นะทุกคน มันมีน้ำอยู่ตรงนี้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปก่อน พ่อไปก่อนไปสำรวจทางก่อนเลย
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
ใช่เหรอ
ใช่ปะไม่รู้อะ
เอาไปไป
แต่ทางมันดูน่ากลัวมันดูอันตรายมากเลยนะพ่อ
ไป ใช่แหละ
ใช่เพราะว่ามันมีทางบันไดด้วย ว้าย ใจสู้หรือเปล่า ตอนนี้พ่อเรากลายเป็นไกด์แล้วนะทุกคน แนวหินผา
ยังถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ฮะ
ยังถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ ทำไมมันทางมันดูยากลำบากกว่าที่คิดเนี่ยพ่อ
มันเป็นน้ำตกที่เขาไม่ค่อยมากันเท่าไหร่
เหรอ แต่เพชรมาไง
อืม
เหมือนที่จะเป็นเด็กคนแรกที่มาน้ำตกนี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้
ไม่ก็คนที่สองไม่ก็คนที่สาม
พิชคือผู้พิชิต
น้ำตกแกนราย
น้ำตกผาแดง
ที่เขาไม่ให้ว่ายน้ำ เพราะว่ามันน่าจะว่ายน้ำไม่ได้ด้วยซ้ำ นู่นเจออะไรน่ะ อะไรที่ขาวะ
นี่ไง
อะไรก็มายุเย็นๆใต้ขาพี่อะ
มีตัวทากเลยพี่
หักใต้เท้าเหรอ
ไม่ใช่
เหมือนพี่รู้สึกว่ามีอะไรติดใต้เท้าพิษ ใต้ขาพิษอะตรงเนี้ย
นี่ไง ตัวทาก
เนี่ยตรงเนี้ยมันมีติดอะ ไม่รู้คือตัวอะไร โอ้ยเจ็บ เหมือนจะมีอีกนะพ่อ
อืม
มีเยอะอะ ตรงนี้ โอ้
ไป
ก็นะครับทุกคน น้ำตกผาแดง และมีตัวทากด้วย พี่ควรเหยียบมันให้ตายไหม ไม่ควร โอ้เย็นไปหมดเลย
ไป พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปดูที่อื่น ตรงนี้อันตราย
ตั้ม
มีแต่ทาก นี่ทากนั่นเลย นี่ดูแค่นี้พอ
นู่น เห็นไหม ไม่ มีต้นไม้บังอยู่ แต่เราไม่ควรลงลงไปแล้ว โห เกาะเพียบเลยเหรอพ่อ
อืม
ไม่ควรเหยียบมัน
เออ
หรือเปล่า
รีบวิ่งเลยดีกว่า ต้องต้องต้องรีบวิ่งกลับนะเพราะไม่งั้นมันจะขึ้นขาอีก
โดนดูดเลือดหมดแน่
ใช่
โน่นอยู่นี่ตัวหนึ่ง อืม ไปป่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูที่รถพ่อ
เออ ไป วิ่ง หนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์มานี่โทรศัพท์มานี่ รีบวิ่งกลับเลย